ไม่มีเงียบขายไม่ได้คนไม่มาเที่ยวนะคุณยายเนาะ
จ้ะ
เงียบเลยปีนี้ เงียบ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 จบเลยรอบสี่นี้ไปไม่เป็นเลย
ของคนจังหวัดไหน
ไหนครับ
คนที่ไหนครับ
ผมลูกเขยเถ้าแก่เจง
นั่นแหละคนจังหวัดไหน
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ใช่ โอ้คุณแม่สวยแล้วน่ะกี่ตะกอสองตะกอใช่ไหม ที่ใส่
ส่วนมากไม่จะใส่สามตะโก
อันนี้เขาเรียกลายอะไรแม่ใส่
ลายปันนะ
ลายปนะ
จ้ะปันนะมันจะทำไมจริงๆแล้วจะเป็น
สีเขียวเนาะเขียวออกเขียวชมพู
ค่ะ
ถ่ายรูปขึ้น สะท้อนแสงสวยๆนะ
ปันนะก็จะ
ผ้าไหมเยอะเนาะขายผ้าไหมเนาะแม่ขายผ้าไหมด้วยเนาะ
ขายผ้าไหมกับเครื่องเงินขายคนแรกๆเลยนี่เรียกปันนะ
อ๋อ อันนี้ผืนนี้เท่าไหร่ครับ
ฮะอันนี้สีธรรมชาติ
ผืนนี้ เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวดูราคาให้นะ
ไม่ต้องดูแค่นี้ก็พอ
ลืมไป
บอกราคา
นั้นจะบอกให้
อ๋อ 4,500
4,500แต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงหรอกลูกประมาณ
อ๋อ
3,000 กว่า
ลดได้เนาะยังไงก็โทรคุยกับแม่เนาะ
พอหนูต้องเอาไปขาย ถ้าหนูเอาไปขายมันก็จะลดให้
อ๋อ ไม่ผมมาถ่ายรูปแม่
นั่นแหละ
มาถ่ายเขาเห็นใน YouTube เดี๋ยวเขาโทรตามหาแม่อุ้ยนี่ถ่ายรูปขึ้น
อันนี้ปันนะ
สะท้อนแสง เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ
ราคา
อันมีกี่ชุดนี้เมื่อกี้แพงนะตัวนี้มันไม่แพงถึงหรอก
นี่เท่าไหร่ สวยแล้วเงาขึ้นถ่ายรูปเงาขึ้นเลยอ่ะ
อันนี้อาบน้ำยาแล้วไง
เอออาบน้ำยาแล้วใช่ไหมอ๋อพร้อมส่งเนาะ
ค่ะ
พร้อมส่ง
2,500ค่ะ
2,500เนาะ
จ้ะ
สวยจับแล้วลื่นเบา
อาบน้ำยาแล้วก็เลยลื่น
อาบน้ำยาเลยเนาะ
นิ่ม
โอ้ยจะสวยๆงั้นเลย สวยๆจับแล้วลื่นจับแล้วขนลุก
มันมีอะไร
<laughs> จับแล้วขนลุก อันนี้อาบหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อาบหมดแล้วที่สวยงั้นเลย
ไม่เอาตรงนี้ออกนี่อีกแบบนี้
สวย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  ถ่ายรูปขึ้นเลย นี่เป็นผ้าสิ้นหมดเลยนะแม่เนาะ
ค่ะตัดเสื้อได้
ตัดเสื้อได้เนาะ ตัดกระโปรงตัด เอาไปตัด เสื้อ
ตัดชุดได้
ตัดกระโปรงได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ
ตัดชุดตัดยังไง
ตัดกระโปรงใส่ชุดทำงานนี่เนาะเอาสาวออฟฟิศ
ได้ค่ะ ข้าราชการผู้ชายก็ตัดเสื้อ
อ๋อ
ทำงานได้ค่ะ มันมีวันแต่งตัวเฉพาะวันนะวันผ้าไทย
สวยสวย ครับ นี่ก็สวยจับแล้วจับแล้วขนลุกผืนเนี้ย อันนี้เขาเรียกลายอะไรเนี่ย
นะ
ก็เนี่ยที่คลุมอยู่เนี่ย
ลายละเบอร์สิ้นละเบอร์ลายละเบอร์
อ๋ คืนนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ด้านผิดนะนี่ด้านถูกด้านนี้
เอาไปตัดกระโปรงเนาะสวยๆใหญ่เนาะ
อันนี้ราคาที่ติดไว้นี่2,500แต่ถ้า
ตัดเสื้อ 2,500ลดได้ไหม
ลดได้ค่ะลดได้
อ๋อต้องโทรคุยกับแม่เนาะแต่ลดเท่าไหร่ค่อยคุยกันโอ้ถ่ายรูปขึ้นด้วย
ลดได้ค่ะ อันนี้ด้านผิดเนี่ยีด้านถูกมันอยู่ทางนี้นี่
สะท้อนแสงออกส ขนาดสะท้อนแสงอ่ะ บอกชุดลายเล็กๆใส่ไม่น่าเบื่อแบบ
มาดูกัน
ลายเล็กๆนี่ สะท้อนแสงเนาะ โอ
แม่เป็นคนที่นุ่งใส่ผ้าไหมทุกวัน
้ สวยสวยสวยชอบลายอย่างเงี้ยลายเล็กไปตัดกระโปรงชุดทำงาน ถ้าตัด
ผู้ชายใส่ตัดเสื้อทำงานได้
ได้ไหม ตัดเสื้อก็ได้เนาะ
นะเป็นผ้ามงคล
อ๋อ
ลายระเบิด
อ๋อราคาบางคน
นะ ผ้าโฮลผู้ชายก็ตัดใส่ทำงานได้
อ๋อ
ยกเว้นไอ้มัดหมี่ที่ประมาณอย่างนี้ไม่ใช่แต่ถ้าอย่างนี้ตัดได้ ผู้ชาย
สวยเนาะ
นี่ก็สวยนะนี่
สอนแสง ตัดเสื้อฮะตัดเสื้อหรือตัดเสื้อ
เสื้อผู้ชายตัดได้ค่ะ
อ๋อนี่เนาะสีนี่เนาะเข้มชุดทำงาน
ค่ะ
สวยสวยสวย2,500ต่อรองกับแม่ได้โทรหาได้โอ้ยสวยงาม
ได้ค่ะ
สวยสวยสวย
แต่ผ้าที่ขึ้นชื่อที่สุดคือผ้าโฮลนะ
นั่นแหละผมหาอยู่ตรงไหนผืนผ้าโฮอยู่ไหนผมดูอยู่มาเขา
นี่ไงนี่ไงผ้าโฮล
ผ้าโฮผ้าโฮ ตรงนี้ก็ได้แม่ตรงนี้แหละมันตรงนี้มันแสงจ้าพอดี ตรงนี้แหละสวยเลยถ่ายตรงเนี้ย
นี่ผ้าไหมเวลา ใครแต่งงานจะต้องมีผ้านี้ไหว้แม่ย่าแม่สามี
อ๋อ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 
ครอบครัวไหนไม่มีก็ถือว่าครอบครัวนั้น ไม่ให้เกียรติกันแล้วครอบครัวนั้นก็ไม่ดีหรอกลูกต้องมีผ้านี้ไหว้นะ
อ๋อประเพณีเขมรบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ประเพณีเขมรบ้านเรา
ค่ะ
ผ้าโฮ
เป็นผ้ามงคลสีธรรมชาติค่ะ
เท่าไหร่ครับผืนเนี้ย
ก่อนโทรยกมือไหว้นั่นนี่
ครับ อ๋อ เท่าไหร่ 3,000 บาทเนาะ
ก็ประมาณ 3,000 บาทค่ะ ค่ะ อันนี้คิด 3,500 ค่ะ
พอคุยได้สวยสวยสวยงานฝีมืองานชั้นครู
3,500 ค่ะ ก่อนโทรยกมือไหว้นะ
อ๋อ
อันนี้ที่ทำยากอันนี้ทำง่ายกว่านะ
อ๋อนี่ง่ายกว่านะ
นี่ย้อมทีเดียวทอได้เลยนี่หลายขั้นตอน
ครับพระโหเนาะ
ค่ะ
อันปรมไม่ใหญ่แม่
อัมปรมอยู
อันไห่นผมอันปรมผมจะชมอันปรม อันปรมอันปรม
ข้างล่างนี่มั้ง
โอ้มีเยอะเนาะ
ร้านขายผ้าเนาะ
เยอะแยะเลย อันนี้ไม่ใช่เหรอ
น่ะ
ลายอะไรลาย
อัมปรมมั้ง
อันปรมเหรอ อันนี้แหละ
นี่แหละอัมพรม
ลายคนแก่เนาะลายไม่ลายหรอกลาย
ค่ะ หลายคนแก่
แก่ก็
ข้าราชการก็ตัดเสื้อใส่ได้ค่ะ
อ๋อนี่เนาะ ถ่ายรูปขึ้นอันปรม
อัมพรมสมออันลุยซีม
สวยสวยสวย ตัดเสื้อ
อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยา
แล้วแต่จะไปดีไซน์เนาะทำนู่นทำนี่ทุกวันนี้มันทำเยอะ
เสื้อคงผู้ชายคงแค่สุดกลายอะไรแค่นั้นนะคะ
โอ้แม่ขายหลายอย่างเนาะเครื่องเงินด้วยเนาะบ้านเรา
แม่ขายชุดแรกเลยเด้อ
เครื่องเงินใช่ไหม
ขายผ้าไหมกับเครื่องเงินอ่ะขายเกิน
อ๋อ
20-30 ปีหนึ่งตอนปี31นะท่านเสด็จที่บ้านสวนพระองค์นั่นเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นชื่อและดังมากๆเลยเครื่องเงินที่นี่
พระเทพเนาะ
ค่ะเสด็จที่บ้านสวนพระองค์นะมีบ้านหลังไหนบ้างในอำเภอเราไม่มี
อ๋อบ้านแม่เนาะ
มีหลังเดียวค่ะมีลายเซ็นของให้ดูเด้อเรื่องจริง
อ๋อ ลายเซ็น ลายเซ็นพระเทพเนาะ
เรื่องจริง อืม
สิรินธร เครื่องเงิน มีทั้งเครื่องเงินมีทั้งผ้าไหม
นี่ค่ะ
ถ่ายลง YouTube ครับเดี๋ยวเขาเห็นเขาก็มาชมแม่นี่แหละมาหาแม่นี่แหละ
<laughs>
ลงที่ YouTube เดี๋ยวผมก็ไปอัพลงให้ โอ้สวยสวยสวยถ่ายแล้วขึ้นถ่ายรูปแล้วขึ้น
แต่ถ้า
ถ่ายรูปแล้วขึ้นนะ
นี่เขาชอบจริงเขาชอบประมาณพวกนี้นะตอนนี้มาแรง
ผู้หญิงนะ
สีธรรมชาติค่ะ
อ๋อธรรมชาติแพงหน่อยดิ
แพงค่ะ
ธรรมชาติแพง เท่าไหร่ครับ
4,500แต่เอาจริงก็ไม่ถึงหาลดได้ค่ะ
4,500 เนาะ ลดได้เนาะ
อืม
ช่วงนี้ลดแหลกจากแถม <laughs> ไม่ได้ขายเนาะคนลูกค้าคนก็ไม่มาเที่ยวเนาะบ้านเราเนาะบ้านสะดอไอ้บ้านอำเภอขวาวเนาะ
มันไม่ได้ขาย ไม่มีใครก็
ศูนย์โอท็อป
ค่ะ
ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
โอ้สวยสวยสวย งานชั้นครูสวยงามจับแล้วขนลุก
อืม
จับแล้วขนลุกเลยแหละ
จับแล้วติดใจ
จิตใจขนลุกขนพอง จับแล้วหลงรักเลยเห็นแล้วหลงรักชอบชอบ
สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ
นี่ก็สวย
สวยสวยถ่ายรูปก็ขึ้นอยู่
มาหลายทีแล้ว อันนี้ด้านเขียนนั่นนี่
อ๋อ
ยี่ผ้าไหมที่บ้านเยอะแยะเด้อ ของไอ้เท่าแก่เจ๊งน่ะ
<laughs> แจกเขาหมดแล้ว
แจกอะไรพับไปเป็นตู้คนไปจำนำหลุดเยอะแยะ
ไม่เคยไม่เอาแล้ว
นะสมัยแม่สมัยอาเปะอยู่เนาะ
หมดยุคแล้วแต่สมัยก่อนใช่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้พูดถึง
<laughs> ยุคนี้ไม่เอาแล้วเลิกเล่นแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้พูดถึงแต่ก่อนนะ
<laughs> อ๋อสมัยก่อนใช่ไหม
สมัยอาเปะแกอยู่นะ
ตอนนี้ไม่เอาแล้วชมอย่างเดียวช่วงนี้ ชมอย่างเดียว ศูนย์โอท็อปเนาะบ้านเรา
ใช่ค่ะ
โอท็อปอำเภอขวาว
บ้านแม่อยู่ตรงนั้นเด้อ
แม่ฝากเบอร์โทรดิ ขอเบอร์โทรก่อนเนี่ย
ศูนย์ เดี๋ยวก่อนเอาเบอร์โทรลูกดีกว่า
เดี๋ยว เบอร์โทรลูกก็ได้เวลาคุยกันก็คุยทางไลน์คุยทางนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ 099
099
718
718
2099
2099ไหนแม่เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ได้
ไม่ใช่เด้อนี่
เอาวันนี้ก็ได้มา
ผิด
เดี๋ยวผมพูดเองก็ได้
9341799โอ้พูดได้เลยเรา
แดงบุหงาเนาะ
ครับ
ตัวแทนจำหน่ายผ้าไหมเครื่องเงินปลีกส่ง
เอาเบอร์โทรลูกเด้อไอ้ 099
จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เอา099เนาะ
ใช่ค่ะ
099 934 1799
934 ใช่
099 934 1799อยากได้ผ้าไหมอยากได้เครื่องเงิน โทรหาเบอร์นี้แล้วครับผมผู้ใหญ่วะ
ค่ะ
ลูกชายเป็นผู้ใหญ่วะ
ลูกชายเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้เป็นกำนัน
ไม่เป็นน้องเขาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวแกได้เป็นกำนันได้เป็นผู้ใหญ่ได้เป็นกำนันแน่
ไม่ต้องเป็น
ๆ อยากได้ผ้าไหมนะครับแดงบุหงา
ร้านแรกเด้อในอำเภอที่เปิดร้านขายเนี่ย
อ๋อร้านแรกใช่ไหมแม่
เครื่องเงิน ร้านแรกที่เปิดร้านขายเครื่องเงินและผ้าไหม
ครับ
อันนี้เรื่องจริง
อ๋อ มาชมเครื่องเงินเครื่องเงินกับมี สวยสวย
เอ็นกับคุณขายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้วครับถ่ายหมดแล้ว ถ่ายหมดแล้ว เครื่องเงินเครื่องเงิน อยากได้แบบไหนสั่งได้ แตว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 